นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าพบเห็นข้อมูลใน Facebook ของสสพรรคก้าวไกลจำนวน 3 คนที่ระบุสอดคล้องกันว่าทั้ง 3 คนในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนได้เดินทางไปเยอรมันระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2565 โดยทางมูลนิธิฮันไซเดลประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นและเมื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าการเดินทางไปเยอรมันครั้งนี้มีสสจำนวน 6 คนจาก 4 คน คือนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลนางสาวสุธนวรรณสุบรรณณอยุธยาสสนครปฐมพรรคก้าวไกลนายอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนายกรวีปริศนานันทกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และนายวิสิทธิ์เตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนายเรืองไกรกล่าวว่าช่วงเวลาที่เดินทางดังกล่าวมีการงดประชุมคณะกรรมาธิการชุดดังกล่าวแต่ก็ยังมีการประชุมรัฐสภาและประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วยประกอบกับเป็นการเดินทางดังกล่าวมูลนิธิฮันไซเดลประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดกรณีจึงมีประเด็นที่ควรตรวจสอบว่าการบินไปดูงานเยอรมันโดยใช้เงินมูลนิธิดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการรับผลประโยชน์เกิน 3,000 บาทหรือไม่และเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่และใน Facebook ของทั้ง6คนได้ลงข้อความพร้อมรูปภาพทั้งในขณะที่ดูงานทานอาหารดื่มเบียร์นั่งรถไฟและถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆไว้ด้วยพร้อมอธิบายความไว้เป็นระยะระยะ และบางคนยังระบุด้วยว่าได้ติดตามการประชุมสภาที่ประเทศไทยด้วยนายเรืองไกรกล่าวว่าข้อมูลหรือพยานหลักฐานที่ตรวจพบจึงมีเหตุต้องร้องขอให้ปปช.ตรวจสอบต่อไปโดยเร็วว่ากรณีการบินไปดูงานเยอรมันโดยใช้เงินมูลนิธิดังกล่าวนั้นเข้าข่ายเป็นการรับประโยชน์เกิน 3,000 บาทหรือไม่และเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมเช่นข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้คล้ายกับกรณีที่ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับพวก